ไหนล่ะอีหางหนึ่ง เดี๋ยวมันผูกไม่ตรง
ก็หมดแค่นี้
ตรงเป็นตรงนี้มั่งหางหนึ่ง ลองดูเผื่อมีลมบน
มันน่าลมบนน่าจะอยู่สูง
อุ้ยมาแล้วลม หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งเอายัง
หนึ่งสองสาม
กระตุกกระตุก เออกระตุกไว้กระตุกไว้ ลงมาแล้วลงมาแล้ว เออเออได้แล้ว
ให้มันติดลม โอ้ยแถวแถวนี่แหละที่ผมจะได้จับ ค่ะ
เพราะว่าหางมันมีรูไง ถ้าหางมีรูอาจจะไม่สมบูรณ์
แล้วต้องซ่อม
ได้
ต้องอะไรไปแปะนิดนึง
น่าจะกรอบ
เกาะ ร้อนเนาะอากาศมันก็เลยตก ไม่ได้อยู่ เสียงหาย ลงมาแล้วลงมา มัน
มันซีดหมดแล้วเห็นไหม
โอ้มัน ยังไงมันแต่มันไม่ได้หักมันขาด
มันขาดเฉย
ขาดมีรู อ๋อจะไม่หัวปักเหรอ เอาอีกแล้ว ยังไม่ทันได้ขึ้นว่าวขาดอีกแล้ว
มัน มันมันมันไม่ใช่ข้างบน อันนี้เป็นห้องข้างล่าง สีมันเปลี่ยนแล้ว สีหางมันเป็นสีเหลือง
ตั้งแต่ว่าวนะ
เบาใหญ่กว่าคน
อ่าเรียบร้อย อ่า เชือก
แต่ตอนนี้เราก็ปล่อยว่าวสองคนไป เสียงต่ำมาก เรือลงมาแล้วลงมา อืม ไม่ได้เห็นเขาแบบปล่อยทีเดียวแบบปล่อยเชือกทีเดียวยาวมาก
ต้องไปไกลกว่านั้นป่ะ ไนต้าถอยมาสิลูก แล้วไม่ต้องเดินตามพ่อไป
อุ้ยดิ
ล้มได้ไหมเท่านี้
อากาศ ได้ ถ้าลมข้างล่างแรงแล้วข้างบนโคตรแรง
ดูสิครับ คนจะวิ่งเหยียบขี้ควายไหมครับ วันที่ด้วยเด้อ
เวลา
อ่า วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิก
วันวันนี้เนี่ยตั้นมาทำอะไร
วันนี้มาเล่นว่าวสองห้องนะ ก็วันนี้ลมไม่ได้แรงมากแต่ว่าวโฉบมาก เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเนี่ยตั้นถอดถุงมืออีกแล้ว
เฮ้ย
แม่จับให้ไม่ได้เนี่ย ฮาย วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตอนนี้เวลา
น่าจะสิบสี่นาฬิกา
บ่ายสองครึ่ง
ครึ่ง
โอ
กว่าๆ
้
เฮ้ย
ว้า ตาดู ดูหัวทิ่มไป
no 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 no
เดี๋ยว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 หัวหัวหัวโอ้โอ้โอ้
ลม โอ้
เฮ้ย ด้านไหวไหมไหวไหม
ดึง
โอ้ยโอ้หัวทิ่มหัวทิ่มโอ้ เราจะ
โอ้ย มัน
อุ้ยมันหนักนะเนี่ยโอ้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 ยตัดทำยังไงทำไงดีทำยังไงดี
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วทีนี้
ลม
ลมหาย หายแล้วเมื่อกี้มันกำลังขึ้นดีๆอยู่เลยเอาแล้วเราทีนี้
เอาแล้ว
ทำไงอ่ะ ทำไงดัดขึ้นไหมขึ้นไหมลมมาลมมาลมมา
ลมลม
ลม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 มาแล้วลมมาแล้วลมมาดึงไว้ดึงไว้
อึ๊บ
ให้ดัดดึงไว้ลมลมกำลังมา
ถ้าธนูดังก็คือลม
ลม ลมกำลังมา
เอา
รอดไหมตกไหม
ต้องพยายามยื้อ
ยื้อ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 ดึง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  ดึงดึง ดึงดึงลมมาลมมาลมมา โอ้ ลา รอดไหม อย่าตกนะ วิ่งวิ่ง
ลม
วิ่งจะตกจะตก
ลมมาแล้ว
จะตก
ลมมาเฮ้ย
จะตก ตกไหม
โอ้
โอ้โอ้ โอ้ วิ่งไหมไอ้ด้านต้องวิ่งแล้วแหละ
เออมันตันแล้ว
เอาไม่มีที่วิ่งแล้ว สวยแล้วไปทางนู้นไหมไปทางนู้นไหมเฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
ช่วยด้วย ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึง
พ่อรอรับอยู่ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเชียร์เชียร์เชียร์
ตก
ตกแล้ว
ตกแล้ว
อุ้ยอุ้ยตกตกตรงนั้นพอดี ตรงนั้นพอดีแม่ ตรงพ่อยืนพอดีเลย
โอเค ตก เอายัง ไหนตัด
สาม สองหนึ่ง ภาษาไม่ได้ยิน อุ้ยหางไม่ติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่
ขึ้นไหมได้ไหม
ได้ได้ แล้วรอบนี้ไม่ต้องปล่อยสูงมาก
แต่มันสายเนาะน่าจะเป็นที่มันขาด
ไม่ใช่ลม
อ๋อ
ลมล่าง ลมล่างมันสายไปสายมา อ๋อป่าโยกแขนป่าโยกแขน
อ่า
เนี่ยอ๋อใช่ลมล่างมันแบบอันนี้
อู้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 สายอู้อู้อู้
เล่นลมเล่นลม ถ้าบอกแอกนี่สายเลย ติดลมแล้วเหรอ เฮ้ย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 
โอ
อุ้ย ปลาลงมาเหรอ
้ แงว ขึ้นได้ไหมด้านว่า
ลมมันสาย อ๋อมันต้องสูงสูง ลมมันไม่นิ่ง